สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด สาม คิวนะฮะที่เป็นสายคล่องตัวเน้นความคล่องแคล่วมาแนะนำให้ชมกันนะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะเขาเป็นรถตัก KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สองร้อยเจ็ดสิบ รุ่น ห้า นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะสองเจ็ดศูนย์ รุ่น ห้า นะฮะแน่นอนเจ้าตัว สองเจ็ดศูนย์ นี้เนี่ยจะเน้นความคล่องตัวเป็นหลักนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวขนาดนะฮะบุ้งกี่นะฮะขนาดล้อโดยรวมของเขาเนี่ยจะเทียบเท่ากับตัว ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ เลยนะครับอ่าอย่างที่บอกนะฮะเป็นไซส์ สาม คิวนะครับแต่ว่าเจ้าตัว สองเจ็ดศูนย์ นี้เนี่ยเขาจะลดน้ำหนักนะฮะของตัวรถเนี่ยลงไปนะฮะเพื่อให้เขานะฮะสามารถทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้นคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นนะฮะคล่องตัวหรือว่าพูดง่ายๆคือคล่องตัวทำงานไวกว่าตัว ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับและก็ข้อดีของเขาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเนี่ยนะฮะ save ตัวพื้นปูนที่หน้างานลูกค้าเนี่ยได้ดีกว่าตัว สามสองศูนย์ นั่นเองนะฮะเพราะว่าหน้างานที่เป็นลานปูนเนี่ยบางที่นะฮะถ้าเกิดรับน้ำหนักมากๆเนี่ยปูนมันจะแตกได้นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือตอกออกแบบมาเนี่ยตอบโจทย์งานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เขามีน้ำหนักตัวเบาเนี่ยนะฮะลูกค้าครับแต่ว่าได้ขนาดบุ้งกี่สามคิวเนี่ยก็จะช่วย save นะฮะหน้างานที่เป็นลานปูนของลูกค้าเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะสองเจ็ดศูนย์ รุ่นห้านะฮะและก็รุ่นห้าเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวนิยมอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะเพราะว่ารุ่นห้าของ KOMATSU เนี่ยนะฮะรูปทรง body นะฮะระบบภายในเกียร์กึ่งของเขาเนี่ยจะเป็นโฉมใหม่แบบใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะมีความไวเพิ่มมากยิ่งขึ้นตอบสนองได้ดีมากยิ่งขึ้นขับง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่ว่าเขาเนี่ยยังคงความรักษาง่ายในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขาเอาไว้อยู่นั่นเองนะฮะเพราะว่าเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดานั่นเองนะครับอ่า direct injection นะดูแลง่ายบำรุงง่ายนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะซ่อมแซมง่ายนะอ่ะไหนพูดถึงเครื่องยนต์แล้วเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะฮะก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนั่นเองนะครับตัวนี้นะนี่หกสูบเทอร์โบรหัสเครื่องของเขานะครับจะเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยสองนั่นเองนะครับเป็นเครื่อง direct ธรรมดานะฮะเดี๋ยวให้ดูสภาพใกล้ๆนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นสภาพฝั่งหัวฉีดของเขานะฮะก็อย่างที่ได้ลองให้ดูเลยนะครับเป็นปั๊มสายธรรมดาเลย manual manual นะฮะเน้นการใช้งานง่ายๆดูแลง่ายๆนะฮะตัวนี้นะครับนี่นะฮะสวยๆหล่อๆนะครับเบอร์ยางนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ยางนะครับเป็นยางเบอร์ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับตามสายรถตัก สาม คิว เลยนะฮะตัว ดับเบิลยู เอ สามสองศูนย์ เนี่ยก็ใช้ยางเบอร์นี้เช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นไซส์มาตรฐานของตัว สาม คิว นะและก็พัดลมด้านหลังแน่นอนอย่างที่บอกไปเป็นโฉมใหม่หมดเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นระบบพัดลมปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่แล้วนะครับซึ่งแยกเป็นปั๊มมอเตอร์ออกมาอีกรูปหนึ่งเลยนะครับไม่ต้องคอยมีสายพานคอยดึงกำลังเครื่องยนต์แบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วก็ความเร็วของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้น auto ตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะฮะถ้าเครื่องร้อนเขาก็จะหมุนแรงนะฮะถ้าเครื่องไม่ค่อยร้อนเขาก็จะค่อยๆหมุนแบบชิวๆ slow slow นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์ฝั่งเทอร์โบกันต่อนะครับนี่นะฮะ ครับสภาพเครื่องฝั่งเทอร์โบนะฮะก็มาแห้งสวยดีมากๆทั้งสองฝั่งเลยนะฝั่งหัวฉีดก็แห้งฝั่งเทอร์โบก็แห้งนะครับสวยดีมากๆเลยแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเองเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนะฮะนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่สวยๆแห้งๆหล่อๆนะตัวนี้นะครับแขนเขินนี่รอยรอยดำไม่มีนะลูกค้าครับนี่เป็นเนื้อเดียวแบบนี้เลยบุ้งกีก็สวยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยทะลุนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์ของเขานะครับก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่นั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะอ่าเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับระบบใหม่นะครับไม่ใช่เกียร์ torque นะ นี่นะฮะสภาพเกียร์นะครับก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับแห้งๆสวยๆนะแล้วก็เรียกได้ว่าการขับใช้งานของเขาเนี่ยด้วยความที่เป็นเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะขับใช้งานได้ง่ายมากๆเพราะว่าเขาเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ ระ <laughs> บบเกียร์เนี่ยเป็นออโต้นะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องมานั่งไล่เกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่แบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราถัดขึ้นมาด้านบนกันต่อนะครับลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มกับเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็น feeling ภายในนะฮะของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ สองเจ็ดศูนย์ รุ่น ห้า คันนี้นะครับนี่ภายในก็สวยแบบนี้เลย control เนี่ยจะเป็น control คู่แบบนี้นะครับลูกค้าครับขึ้นลงหนึ่งตัวแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองกดตัว test ปั๊มให้ดูก่อนเลยนะครับนี่ เออนี่กดตัวลอยได้สบายๆนะครับตัวนี้นะครับปั๊มเนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้แรงนิ่มดีปกตินะไวตามไม้ตามมือเลยนะครับนี่นะฮะ control นิ่มนะครับตัวนี้นะครับอ่านุ่มดีมากนะฮะ โอเคเลยนะครับปั๊มเนี่ยบอกได้เลยว่าแรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ถัดมาในส่วนของเกียร์เฮียได้บอกไปเป็นเกียร์ออโต้นะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวใช้งานกันได้ง่ายมากๆนะครับแต่ว่าลักษณะการใช้งานของเจ้าพวกเกียร์ปั๊มหรือว่าเกียร์ออโต้รุ่นใหม่แบบนี้เนี่ยจะไม่เหมือนเกียร์ torque นะฮะถ้าพวกเกียร์ torque รุ่นเก่าๆนะฮะคือถ้าเกิดเราใส่งานเกียร์นะฮะโดยการใส่เดินหน้าหรือว่าถอยหลังเนี่ยนะฮะรถเนี่ยมันจะไหลทันทีนะครับเนี่ยนะฮะคือถ้าเกิดใส่เกียร์ไปรุ่นเก่าเนี่ยรถจะไหลทันทีแต่ว่ารุ่นใหม่ที่เป็นเกียร์ปั๊มแบบนี้เนี่ยไม่นะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของเราก่อนนะครับเกียร์เขาถึงจะทำงานนะครับแบบนี้นะใส่เกียร์เราต้องเหยียบคันเร่งแบบนี้นะครับอ่ารถถึงจะไหลเกียร์ถึงจะทำงานนะครับถ้าเกิดอยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่ไหลนะฮะเกียร์ไม่ทำงานนะลูกค้าครับนี่นะฮะอันนี้คือลักษณะการทำงานของรถรุ่นใหม่นะแล้วก็จังหวะที่เราผ่อนคันเร่งของเราเนี่ยลูกค้าครับตัวรถเนี่ยจะชะลอความเร็วนะฮะหรือว่าช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะครับอ่าอันนี้คือไม่ได้เหยียบเบรกนะเดี๋ยวลองให้ดูนะครับพอเหยียบคันเร่งไปปุ๊บนะฮะผ่อนนะครับปุ๊บเขาจะเบรกเองแบบนี้นะครับอ่าซึ่งเนี่ยเป็นระบบของเขานะฮะมันไม่ใช่การเบรกติดนะฮะหรือว่าอะไรนะฮะเป็นระบบของเขาเลยซึ่งระบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าดีมากๆนะลูกค้าครับเพราะว่าถ้าเราขับใช้งานกันทั้งวันเนี่ยลูกค้าครับเราจะขับได้สบายมากๆเพราะว่าอารมณ์เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเราใช้งานขาของเราเนี่ยแค่ข้างเดียวเท่านั้นนะครับนี่นะฮะ อ่าพอจะเบรกก็ผ่อนนะฮะตัวเบรกจริงๆของตัวรถเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะลูกค้าครับนี่ขับง่ายนะฮะขับสบายนะครับแล้วก็เรื่องความนิ่มความคล่องตัวนะฮะของตัวรถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่นะแล้วก็เป็นตัวที่น้ำหนักตัวเบากว่าสามศูนย์ทั่วไปเนี่ยเรื่องความคล่องตัวความไวความคล่องแคล่วเนี่ยคือของขึ้นชื่อของเขาเลยนะฮะนิ่มคล่องตัวสูงไวนะฮะฟูดปาร์ตดีมากๆนะครับนี่นะฮะเรียกได้ว่าพร้อมลุยพร้อมใช้เลยตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องนะสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับผมของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ สองร้อยเจ็ดสิบ รุ่น ห้า คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สองร้อยเจ็ดสิบ รุ่น ห้า คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามาอาจจะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับแล้วก็พวกปั๊มนะฮะเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นครบแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะฮะไม่แพงด้วยนะครับอยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว KOMATSU WA สองร้อยเจ็ดสิบ รุ่น ห้า คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ